เลยครับ
ครับ
นะมา มิสีลสา หังวันตา ใส่เก้า ไว้พระติรัตนทลาย แก้วเจ้าสิงสา องค์
เขาจบแล้วเขาลง
ว่ากาย
อ่ะท่อนนะ
ให้ แล้วท่อนหนึ่ง
เออ
รวย แหวนเพชรสักคนละเจ็ด กะรัต ให้มี สมบัตินาจนท่วมบอมเบย์หรือ จะหากิน
ฟังไว้ นะฮะอันนี้คือทางโบราณไม่ต้องสามทาง
ในถิ่นทางเลมีเรือตั้งเค เรือเมเรือ ยนต์
จะออกจะออกเหนือเลย
อ่ะเหนือขึ้น
ผมขึ้นต่อ
ต่อ
อ่ะต่อเมื่อกี้
ใช่ไหม
ต่อต่ออาจารย์ครับ
เนี้ยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องไปเกรงเสียงเอาเสียงอาจารย์คือพอเขาหยุดปุ๊บก็อย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าสวมเลยครับ
อ่า
มหาโม ลสถาตันตัง ลา จงมีความ สุขกายสบาย สบาย ใจ เหมือนกันจู ผู้ เสร็จแค่นี้
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาเสือ
แล้วก็ต่อ
อ่ะ
เหินเหนือได้ไหม
ทำมาค้า ขายกำไร ของคล่องเอ่ย ย ทำมา ค้าขายกำไร คล่องคล่องดดดังน้ำไหลนองอย่ารู้ขาดเขินร่ำรวยทรัพย์สิน ทั้งทองทั้งเงินขอให้ เจริญยิ่งกว่าใคร ใคร
หายจากทุกโศกโลกภัยมารสัพพเสนียดจังไร หาย หมดไป ในวัน นั้นนี้ จงจักมีเตียงแต่ ดี ลี จบจบจบ
อ่าถ้าถ้าเป็นทำนองอ่าคำว่าลีอ่ะของคำสุดท้ายของหลวงพี่อ่ะถ้าลากเสียงออกไปยาวๆอีกนิดนึงได้ไหม คำสุดท้ายเนี่ยคำสุดท้าย ลี เนี่ยคือลากยาวไปให้ให้เป็นหางเสียงเพื่อให้เน้นดึงขึ้นมาให้สวยนี่นี่คือคือคือเราจะดึงให้สวย
อืม
ครับผมแนะหลวงพี่คือคือนี่คือเพื่อให้ดึงสวย
แต่วันนั้นมันไม่มันไม่เป็นแบบนี้นะสิ
เพราะ
เพราะเพราะปฏิภาณมันคนละวันกันนะ
เหรอ
วันนั้นมันก็ต้องอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้แบบนี้ไง
ไม่เป็นไรคือคือคำสุดท้ายเนี่ย
อ่า
คำทิ้งคำ
อ่า
อ่าเอานี้ทิ้งคำสุดท้ายให้มันยาว
สุดท้ายครับแค่นั้นเอง ยาว
อ่า
เลย
ใช่ครับ
นั่นเอง
นิดเดียวยาวไปอีก
อ่าเผินแบบเผินส่งอ่ะ
เหมือนเผิน
ผมไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยมันครั้งนี้
นี่แหละสิ่ง
ไม่
เป็นครั้งแรก
ที่สำคัญที่จะชักจูง
อาจารย์
เลย
มาให้สวยครับ
ผม ผมบอกพระอาจารย์ได้เลยว่ามันเป็นความคิดสดเมื่อกี้นี่เอง
นี่เพิ่งคิดได้นะครับ
แกทำยังไงคืออยากรู้ไงว่าพระอาจารย์ได้อะไรมั่งทำนองที่พระอาจารย์ร้องมาเนี่ยมันจะเข้ากับกรแหล่อันไหนที่ภาคกลางได้
อืม
อาจารย์อาจารย์เปิดมาประเด็นมาเรื่องพระพุทธ มันไล่มานู่นก็เป็นเรื่องของให้พรโยมร่ำรวยทรัพย์สินเนี่ย เนี่ย คือฟังแล้วนี่เขาเรียกประชันกัน
อืมนั่นแหละไอ้ประชันนี่แหละ
นี่เพราะปกติประชันกันที่เขาจัดกันนะไม่ไม่มีแบบนี้ คือร้องกรใครกรมันจบไปเลยแต่เราสามารถเอามาผนวกกันได้
ก็มันหมาย ก็มันหมายความว่าวันนั้นก็แต่ละภาคก็จะโดดเด่นของแต่ละพื้นที่ไป
จ้ะทีนี้คนฟังจะได้อรรถรส
อืมเขาก็จะเขาก็จะฟังแล้ว
เพราะ อ่า
ตกลงเหนือหรือกลางมันเพราะวะเนี่ย
นั่นแหละก็คือคือ
เนี่ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออ
คือหนึ่งพระ
นี่แหละครับนี่แหละ
จะจะถามพระอาจารย์อีกนิดว่าอาจารย์ร้องสูงกว่านี้อีกนิดได้ไหม
มันร้องสูงกว่านี้มัน
ไม่ได้พ่อจะถีบ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ช่วง
ลูกเสียงลูกเสียงลูกเอื้อนเขาจะไม่
ช่วง ช่วงตรงตรงตรงเผิน
ก็จะแย่ครับ
ใช่
ขึ้น
ตรงเผินขึ้นจะไม่ไหวเนาะ
จะไม่ไหว
เดี๋ยวก็
แหม
มัน
จะแย่
ถ้าได้อีกนิดนะโอ้โห สุดยอดเลยนะ
ไว้รอนี่ครับไว้รอลูกหลวงพ่อครับ
อ่า เนี่ย
แล้วตัวอันนี้ตัวเล็กขึ้นไหม
ขึ้นครับ
ขึ้นขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยพยายามจะให้เขาสองกร
วันนั้นให้เขาแหล่เหรอ
ครับให้แลครับ
เดี๋ยวก็คืนสามสี่วันนี้ต้องให้ได้
ในเอามาให้ผมเลยสิผมจะไปฝึกด้วย
อะไรอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานอกรอบเลยครับ
อ่า อ่า
จะจะจะได้รู้กันไปเลยว่า
ถ้าถ้า
เอาละสิเอาละสิจะไม่ยอมแล้วมั้ย
เนี่ย
พระอาจารย์พระอาจารย์เออได้ยินร้องอ่าในร้องก่อนแรกที่ยอดรัก ลองท่อนที่ให้ให้พระอาจารย์ฟัง
ตอนเพลงอ่ะตอนเพลงอ่ะ
เป็น
ขอกราบขอบคุณ
ทำนองเพลงนะอาจารย์
อ่า
ขอ ขอบ คุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากโยมนี้ เน้นแสนชื่นใจ หาย วังเวง
ต้องแก้อากาศ
เมื่อโยมคอยให้
มีกับเหวงไม่ได้
กำลังใจ
เนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์เคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
ถ้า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 เขาลงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเผินลงปุ๊บพระอาจารย์รับได้เลย
อืม
เนี่ยเราจะค่อยๆเราจะ
แล้วทางเหนือมันมีมันมีทำนองเดียวอะพ่อ
นี่นี่แหละแต่
แล้วมันจะไปยังไง
อ่ะก็ก็
มัน
แต่เขามันมีหลาย
คือ
พี่
ทำนองเยอะ
อ่า
มันมันจะได้ไหมครับเพราะว่ามันมีสุรชัย
นะ อืม
ที่เคยเทศกับผมอะเขาบอกว่าเวลาออกกล้องหรืออะไรอะ
อืม
ทางเจ้าคุณ
อ่า
อ่าเขาห้ามร้องเพลง ทำนองเพลงไม่เอาเลย
อ่า
ตอนนี้เราปรึกษาผมถึงบอกไงว่าให้ปรึกษาให้คุยกันว่ามันเป็นการขัดตรงไหนไหม
ถ้าที่ที่ที่จริงเนี่ย กราบหลวงพ่อ ทำนองแหล่ที่จริงแล้วมันมันมันเพราะกว่าทำนองเพลงเยอะเลยทีเดียวมันขลังด้วยยิ่งถ้าโยมฟังเนี่ยนะเขาจะไม่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเพลง
อ่า อืม อืม
ไม่รู้ทางเหนือเนี่ย เรื่องเยอะ
ใช่
ถ้าฟังรู้สึกมันผิดหูเนี่ย ถ้าคิดว่ามันผิดเนี่ยนะ มันมันมันก็ผิดเลยไงมันก็คือพระร้องเพลง แต่ถ้าแหล่เออมันแหล่แหล่แล้วมันฝังใจญาติโยมว่าแหล่นั้นมันมาจากวัดเพราะฉะนั้นพระแหล่ไม่มีปัญหา
แต่ถ้า ถ้าเณรที่ร้อง
แต่เราก็หยอดไปก็ยังไม่น่าเป็นอะไร
ร้องร้องก่อนเมื่อกี้เนี่ยกับทำนองพระอาจารย์เนี่ยไม่หนีกัน
ครับ
ถ้าไม่ใช้ดนตรี
ครับ
เนี่ย
แต่มันจะลำบากผม
อ่ะ
คือผมต้อง
แล้วก็ไม่
ร้องยังไงเพื่อให้ทำนองใกล้เคียงเขาที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างอย่างกรเมื่อกี้นะขอกล่าวขอบคุณเนี่ย คือเรามาร้องทางเนี้ย
ครับ
คือแยกไม่ออกกับพระอาจารย์ร้อง
ถ้าเรามันคนละเรื่องกันเลยนะครับก็คือแบบของผมก็ส่วนของผมมันอาจจะอ้อนมันอาจจะวอนมันอาจจะ
อ่า อ่า อ่า
แบบทางเหนืออันนี้เขาก็ไปสไตล์ของเขาถ้าอย่างนี้ผมว่าโอเคกว่า
ใช่ คือ ไม่ที่ที่ที่ให้เล่นเมื่อกี้เนี่ยคือให้รู้ว่าโอ้โห คือถ้ามากเพราะเราต้องเล่นกันนาน ถึงจะเข้ากันแต่ว่าเอาลองเถอะเหมือนตลกเล่นอ่ะ อ่าคุณร้องเพลงเนี้ย ไอ้นี่ทำนองใต้นะไอ้นี่ทำนองไอ้นี่นี่ทำนองนี้เนี่ยคือคือคือเขาเล่นกัน
อ่าอ่าใช่ คือมาอวดของดีแต่ละภาคกัน
อ่าออกกันดีเอางั้นเดี๋ยว
อ่า
<coughs> เอางี้ก็การลูกเนนกับ อ่าเนนไม้ทองลอง เอาเอาแต่ละท่อนเนี่ยมาสวมกันที่ได้ไหม โยมจะลุ้นแล้วเอ้ยโยมลุ้นอะไรเงี้ยแต่เราไม่มาก
อ่าแล้วแล้ว ใช่
อ่าเหมือนอย่างกรเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้ามากปุ๊บมันจะเลอะแต่ให้รู้ว่า
ใช่ใช่
ให้มันเป็นเอกลักษณ์
ลองลองคุยกับพี่มีการขัดไหม
ใช่
อ่าของภาค แต่ว่าพระอาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์ต้องอู้เหนือ
ใช่
อันนี้กลาง นี่ก็ขัดได้แต่ว่าก็ค่อยๆไล่
อืม
คือให้พูด <coughs> ให้พูดกำเมืองเลย
คือพี่เนนก็จะไม่ต้องได้เกรงว่าจะต้องมาตามผมเพราะเพราะของเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาและเขาก็มีกรอนเอกในใจของเขาอยู่ด้วย
อ่าไม่เก่ง คือ อ่า น่า อ่าในใจ แต่ที่ว่าหลวงพ่อบอกว่าให้คนละท่อนแล้วมาสวมกันเนี่ย เหมือนกับภาคกลางเราร้องพระคุณพ่อเนี่ย เข็มเพชรยังอยู่สังขารยังพระคุณพ่อแล้ว วัฒนาไปสังขารไปแล้ว
อืม
ก็คือต่างคนต่างสวมไงลองไปดูเหอะรุ่นที่แม่ธีรเดชตายอ่ะ
อืม
จริงไหม
แล้วอย่างนั้นเข้ากันได้เหรอครับ
มันมันทำนองเดียวกันอะ
อ๋อ
แต่คนละเนื้อหา
มันแหล่เหมือนกัน
แร่เหมือนกันก่อนเหมือนกันแต่คนละเนื้อหา
แต่คือ เอาเข้ามาสวม โยนมาโยนมาแต่มันคนละเนื้อหา
นี่อยู่พระคุณ วัฒนาล่อไปสังขารนั่นไปแล้ว เนี่ย
มีมีแหล่ แบบพระคุณแม่พระคุณอะไรอย่างงี้ไหม
มีครับ
มีไหมมีไหม
เออ
มีครับเดี๋ยวให้น้องส่งให้ก็ได้ครับ
พี่พี่พี่ลองสิ
อ่ะลองลองลองขึ้นพระคุณให้
อ่ะ
อ่ะ
ขอเตือน ใจ นิด สะกิดใจ หน่อย ฟังแล้วอย่างน้อย ใจเลยโยมจ๋า จะยกส่วนบุญแทนคุณมารดาจะยกส่วนบุญแทนคุณบิดาโอ้ คุณโยมจ๋า จงจดจำก็ด้วยคำพระท่านเทศนาบิดรมารดามีค่า
แอดไลน์หลวงพ่อ
สูงล้ำภูเขา
เจต่อ
เหล่ากา
ต่อ
ท่านว่า ยังต่ำมาจะมาเทียบธรรมมาก็ไม่เท่าทา
เออ
ม
เออเออ เออ จะยก ภูเขา ทั้งใหญ่ และกว้างเอามาขึ้น ตราชัง ประชดประชันว่ายัง ไม่ถึงเศษหนึ่งคุณท่าน พระโพธิญาณท่าน ทรงตรัสบรรยา
จะเล่าเบื้องหลัง
ย
ให้ฟัง ตลอดนับตั้งแต่เมื่อเราคลอดออกมา เป็นกายกว่าจะถึงวันนี้นั้นมีจุดหมายกว่าเรา จะได้ เติบโตมา
เมื่อเป็นทารก ตกถึงฟากโยนความ ลำบากให้กับมารดาแม่ต้องเองกายอัง ย่างกายาอย่างน้อย นั้นนา ตั้งสิบกว่า วั
แม
น
่ต้องเปลี่ยนไฟฟืน ต้องเปลี่ยนไฟฟืนนะกลับมาอยู่ไฟชุดนะลำบากเพราะบุตรก็หากว่าคลอดที่บ้านไฟร้อนซุ่มรนแม่ทนกัดฟันช่างน่า สงสารนี่กระไร
หัว อกของแม่เออกุนาเออนะกุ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 นาหัวอกของแม่ จะมีใครเหมือน หัวอกของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนเกือบเดือนกว่าจะได้ออกไฟต้องพิงไฟเผาเพราะเราใช่ไหมอย่าลืมให้ได้พระคุณบิดร มารดา เนี่ยคือทำนองที่ผมจะต้องโยนกันไปโยนกันมา
อืม
มันเพราะดีจริง
อ่า
ผมต้องอาศัยของพี่เพื่อเข้ามาสืบทอดเอามาเป็นเกร็ด
อ่า อย่างอย่างเงี้ยจารย์จารย์สรุปได้ไหมเรื่องพระคุณแล้วแล้วบรรยายใน
ๆอ่า
พอเนี่ยพอพอร้องจบแล้ว
แบบคำเหนือนะ
อ่าอู้แล้วอาจารย์ใช้มันจะ
ก็คือ หมายความว่าก็พื้นเพก็พื้นเพบ้าง
จ้ะ
แล้วก็ยกว่าอ้าวญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ย กรอนที่ฟังไปเมื่อกี้อันนี้ก็คือเล่าให้โยมฟังมันเป็นอย่างอี้นะพ่อเฮาแม่เฮาอย่างนี้
อ่า อ่า นั่นแหละ จ้ะ นั่นแหละนั่นแหละแหละ
ก็จะเล่าให้ไป
อ่า
ญาติโยมก็จะเข้าใจ
อ่า
อ๋อ
แล้วแล้วถ้าเป็นของทางเหนือถ้าเป็นเรื่องพระคุณมีไหม
ก็ก็พอมีอยู่บ้าง
จะลองลองเอาสักหน่อยดิ
แม่ ก็เอา เจ้ามานอนในโอกไวยกโย ยกงา ว่า เออจะ นอนจะ วันลาบก็ มาลาบเสียตเนอ สอง ตา ว่านอน ก็มานอนเสีย ตนเออกิ้วสายติ่งติ้วก้นกิ้วเลือดหัวใจ แม่ นาลา ไป เจ้าจะไปให้ อ่อนแม่จะไกว เกี้ยวกาบมาส ว่าเออจะนอนจะ ประมาณนี้
เข้ากันได้เลยมิกกันได้เลย เราเราก็จะมีก่อนโชว์ก็คือก่อน ก่อนเปิดหน้าสามารถขึ้นขึ้นอย่างนี้จานขึ้นอย่างนี้ก่อนเลยปุ๊บ อ่าในเสือก็ รวยแหวนเพชรเลย